ลืมเปิดรายการ <laughs> ก็สวัสดีค่ะไข่หวานนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการทดลองที่แบบว่าเราได้ไปเจอใน TikTok นะคะ ซึ่งแบบน่าสนใจมากเลยค่ะ และก็ก็เห็นทุกคนแบบว่าอยากเห็นว่าเราแบบทำคลิปทดลองบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ได้ทำนานแล้วนะคะ เอ่อช่วงนี้ก็ปิดเทอมแล้วนะคะทุกคนเป็นอะไรที่แบบสบายใจมากเลยค่ะ เป็นอะไรที่แบบ มีความสุขมากเลยค่ะ แต่ว่าปิดเทอมแล้วทุกคนก็มีแต่เที่ยวใช่ไหมคะ ซึ่งฉันไม่ได้เที่ยวอะไรเลยค่ะ ก็ได้อยู่แต่บ้านนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการทดลองกันเลยค่ะ เราไปดูการทดลองกันเลย
อะไรเอาน้ำมาสองขวดแล้วยังไงต่อ เอาเกลือเทลงไปในขวดแล้วยังไงต่อ เอาช้อนมาคนคนคนให้เข้ากัน แล้วยังไงต่อ เอาสีผสมอาหารใส่ลงไป เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน
มาเลย และนี่ก็คืออุปกรณ์ของเรานะคะ ซึ่งเราก็จะมีแก้วแล้วก็ตะเกียบแล้วก็น้ำเปล่าแล้วก็สีนะคะ เขาไม่ระบุว่าสีอะไร แต่เราก็เอาสีน้ำนี่แหละ เหมือนเราจะลืมอะไรนะอ๋อเราเราลืมเกลือตะวันตะวันตักเกลือให้สักช้อนสิ เกลือน่ะเอาเกลือให้สักช้อนสิอุ๊ยช้อนน่ะช้อนเออระหว่างที่เรารอเกลือนะคะชอบมากเลยอ่ะขนมเบื้องที่มันแบบให้ไส้เยอะๆอย่างเงี้ยนี่ก็เกลือนะคะโอเคก็ปิดไว้ให้ดีๆหน่อยต่อไปเราก็จะเอาน้ำเปล่าใส่นี่นะคะ ใส่ในแก้วนะ แล้วแหละ ต่อไปเราก็จะเอาเกลือใส่นะคะ เฮ้ย แต่ว่าเกลือมันเยอะไปหรือเปล่า ไม่เป็นไรหรอก ก็เยอะนะเนี่ย แล้วก็จะคนนะคะ คนให้เกลือแบบมันละลายนะคะ เกลือเยอะขนาดนี้ไม่น่าละลายอ่ะ อร่อยนะ ต่อไปนะคะ เราก็จะ สีผสมอาหารนะคะ เทใส่ตรงนี้เลยนะคะ เทใส่น้ำเกลือนะคะ ดูมาดูกันเลยค่ะว่ามันอะ เราก็จะเอาน้ำ เราก็จะเอาสีผสมอาหารนะคะ เราก็จะเอาสีน้ำนะคะ เทใส่ในน้ำเกลือนะคะ มาดูกันค่ะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ อย่างที่เราเห็นในคลิปนะคะ น้ำ สีเนี่ยมันจะลอยอยู่ข้างบนน้ำเกลือนะคะ มาดูกันค่ะว่าผลมันจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันค่ะ ไม่พูดมากแล้วกัน ไปดูกัน
อะไรเอาสีน้ำจิ้มลงไปที่สำลีกลมๆ แล้วยังไงต่อ จิ้มไปเรื่อยๆ แล้วก็เปิดน้ำ แล้วยังไงต่อ เฟี้ยงลงไป เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน ถ้าเกิดเราสีน้ำไปจิ้มจิ้มที่สำลี พอเราสำลีลงไปในน้ำ มันจะกลายเป็นพลุใต้น้ำครับทุกคน
ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำการทดลองกันเลยนะคะ เราก็จะใช้สำลีนะคะ ซึ่งแบบมันจะเป็นสำลีเป็นแผ่นนะ แต่ว่าเราไม่มีนะคะ <laughs> แล้วก็ไม่มีรถไปซื้อด้วย งั้นเราก็จะทำให้มันแบบเป็นแบบกลมๆแบนๆเองแล้วกันนะ เขาก็จะฉีกออกให้มันแบบกลมๆแบนๆนะคะ แล้วเราก็แบบ เอาสีแบบมาระบายค่ะ นี่ไง แสง อ่า เห็นไหม แล้วก็จะแบบมาระบายกันนะคะว่า เราจะเอาสีไหน งั้นขอเอาเป็นสี ฟ้าแล้วก็สีเขียวแล้วกัน สีฟ้าแล้วก็สีเขียวน่าจะสวยนะ มันจะระบายได้ไหมเนี่ย มันติดอะทุกคน แล้วก็จะแบบว่าไม่ไม่ระบายแบบให้มันแบบหนาๆนะ เราก็จะแบบขีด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 พอให้มันแบบเป็นสีอะไรได้บ้างอะ แล้วก็ได้สีมากันแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ อย่างกับเด็กอนุบาลทำนะ เออ โง่จริง ต่อไปนะ เราไม่ทาข้างหลังเหรอ งั้นทาข้างหลังด้วยแล้วกัน เออ นี่นะคะ แล้วก็ เลอะอีกแล้ว เลอะเหมือนเด็กน้อยเลยเนี่ย โอ้ คือ เมื่อกี้คลิปมันตัดนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะ แต่ว่าแบบมันก็ออกมาแบบนี้นะ คือเป็นอะไรที่แบบ ถือว่าสำเร็จนะทุกคนนะ แต่ว่าเสียดายทุกคนไม่ได้ดูตอนที่มันลงอะเมื่อกี้ คือแบบ คือแบบคลิปมันตัดเองอะ ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษในความที่แบบว่าคลิปมันตัดเองด้วยนะคะ คือก็ไม่เห็นเออไปไหนก็ไป เออก็แบบว่ามันก็เออหมายถึง เออนั่นแหละค่ะ มันก็แบบว่าคลิปมันก็ตัดเองนะคะ แบบเราก็แบบขออภัยในความแบบว่า คลิปตัดเองด้วยนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงตัดเองอะนะ คือแบบว่าเผลอพูดคนเดียวไปตั้งนานน่ะ โอ้โห ให้ตายเถอะ
อะไรอะมีน้ำแดงตั้งอยู่บนโต๊ะแล้วยังไงต่อ เอายาสีฟันใส่ลงไปในน้ำแดง ปิดฝาแล้วยังไงต่อเขย่าเขย่าแล้วทำไมอะ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน ถ้าเกิดเรายาสีฟันหยดใส่ลงไปในน้ำแดง พอเราเขย่า มันจะเปลี่ยนสีครับทุกคน
เอาละค่ะทุกคน อุปกรณ์ของเราก็ มีน้ำส้มใช่ไหมคะ แล้วก็ ยาสีฟันนะคะ แล้วก็จะมาทำการทดลองกันเลยค่ะ ก็น้ำส้มที่เป็นแบบ มันก็แบบ ก็กินไปแล้วเล็กน้อยนะ ใช่ มันก็กินไปแล้วเล็กน้อยนะทุกคนนะ แล้วก็จะแบบว่า อ่า เปิดฝาน้ำส้มนะคะ เออ ต้องเข้าแล้วปะ แล้วก็จะบีบยาสีฟันนะคะใส่ เลยนะคะ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวแม่ด่า นี่นะเราก็จะปิดฝา นี่นะเราก็จะมาปิดฝานะคะ ปิดฝาแล้วเราก็จะเขย่า ก็เขย่าเขย่าเขย่าแล้วมันจะเปลี่ยนสีทุกคน ดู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  อาจจะต้องแบบเขย่าแรงกว่านี้ไง เออ เขย่าแค่นี้มันไม่พอไงทุกคนไง ไม่ได้ผลอะ <laughs> พอพอพอละ ขอบคุณสำหรับที่ชมมาถึงตอนนี้เลยนะคะ และก็ ขอโทษที่แบบว่าห่างหายจาก เอฟ ซี ไปนานเลยนะคะ ยุ่งหลายเรื่องเลยนะคะ ยังไงก็ ขอบคุณที่เข้ามาดูจนจบนะคะ สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็
ว่าแต่ละวันมันดีหรือร้ายยิ่งเราได้ใกล้กัน ยิ่งทำให้ฉันคิดไปไกล ไม่รู้